ย
โดยตล
โอ้เบิดหลายเติบเด้นี่เนาะ
โดยตลอดทั้งมื้อนี้มื้ออื่นนี่แม่นของเพิ่นเบิดนี่ของ
แม่นเบิดเด้นี่เนาะ
โดย
โดยแม่นของเพิ่นเบิด
คืออ่า ชุดชุดใหญ่อีหลีเนาะมีข้าวแล้วก็ยัง
โดย
หมักไม้หมักตอกข้าวต้มขนมเนาะน้ำส้มน้ำหวานอุ้ย
นี่ ครบเบิด โดย
คือว่า
อ่า
เพิ่นจังว่า
คักเนาะ
มี
โอ้ยผู้ขานี่ก็บ่มีแนวสิตอบบุญแทนคุณว่าก็มีแต่มือสิบนิ้วของผู้ขานี่แหละยกใส่
มีแต่มือสิบนิ้ว
เบิดแล้วเนาะพ่อเนาะเหือแฮงเฮา
หมดแล้วหมด
หมด
เหือแฮ
โอ้ย
เออ
งบ่จักสิหามาแต่ไสเนาะ
เมื่อยหาได้
โดย
พอได้กินก็ยังยาก
โดย
เอ่อ
นี่เด้ความลำบากหากินบ่แขน
เป็นจั่งใดน่ะ
มันมันบ่เข้ากระบอกหั่นมันหลาย
อืมเป็นเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
โตกใหม่
ปี
โอ
มันบ่เข้า
ยัง้บ่เข้าเลยเดี๋ยวนี้
ยังยังบ่กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งพังลาวพังไทยต่างประเทศน้ำเนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเหวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่อ่าหน้าบ้านหน้าเฮือนของแม่ตู้ลำพันธ์เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือ อ่าจึงได้ทั้งแม่ตู้เพิ่นนี่อ่าจึงได้ได้รับข่าวดีอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งอ่าอีกมื้ออื่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ามื้ออื่นเช้า คือทั้งบ้านทั้งเฮือนของแม่ตู้ลำพันธ์เพิ่นนี่จึงได้สิมีงานนะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าจัดชุดใหญ่ไผกระพริบอีกแล้วได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือว่าอันละมื้อนี้ก็ได้เข้ามานํกันห้าคนพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเข้ามานํกันกับทีมงานเนาะเบาแสนเบาจิตเบาตาเนาะสาวแววแล้วก็เบาเหยียดเองเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็มานำกันหาคนมื้อนี้ก็คือทางบ่อแสนเพิ่นก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้อ่าเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะมาบัดนี้แปลกหูแปลกตาได้พ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามาแต่ก่อนแล้วจังใดเนาะอ่าตัวเอ้าเดี๋ยวบ่เวียดสิเปลี่ยนมุมกล้องซะก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยปอดทุเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมันยังอันนี้แจ่มคักแท้อืมเนาะพ่อพี่น้องเนาะ หาคลิปนี้ก็สิเข้าไปพร้อมกันกับอ่าจังไดเป่าจิตเพิ่นเลยเนาะพ่อน้องเนาะอ้าวโธ่แม่นเฮือนแม่ตู้ลำพันบ่นี่
โดยแล้วก็มีแต่ว่าเออ
อืมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าขออนุญาตขึ้นก่อน
มามามาบ่าวเวียดเลย
อ้าวโธ่แม่นเฮือนผู้ใดอยู่นี่
อ่าจะกินข้าวแล้วบัดนี้วะ
โดยเอาสบายดีเด
สบายดีเนาะส้บายดี
อ โดยสบายดี
งานขายรถบ่เวียดขึ้นมานี่
มันยังนี่ขึ้นมาละไข่โลดนี่เนาะ
จักเด้เพิ่นขายซีน
อ
อ่า
เพิ่น
ืม
ซีนเนาะ
เหมาะกับอ่าบรรยากาศเนี่ยคันขึ้นมาละไข่ให้โลดเนาะจิตเนาะ
อ่าแม่นแม่น
โดย
<laughs> อ่าโถ อ๋อจัดสุดใหญ่อีหลีนี่เนาะจิตเนาะ
ว่า
โดย
มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นก็ถือว่ามื้อมื้อถึงมื้อวันอาทิตย์ได้ไหม
อืม
โดยถือมือวันอาทิตย์
อ่า
สว่างถือมือสิบคำ
สิบค่ำนี่ถึงมื้อวันอาทิตย์เนาะ
สิบ สิบคำถึงมื้อวันอาทิตย์
โดย
วันที่มื้อนี้วันที่ที่สาม
ที่สามที่สี่มื้ออื่น
ที่สี่มื้ออื่นเนาะ
อืมขึ้น
โดย
อ่า
คืออ่าจังใดได้ขึ้นบ้านขึ้นเรือนใหม่บ่มื้ออื่นนี่
ขึ้นในมื้ออื่นนี่เนาะแม่เนาะ
โดยขึ้นแล้วมืออื่นนี่
โอ
เออ
ข่าว้เรื่อยแล้วเด้อยาม
เอาเลยสิ
เนาะ
โดยข่าวเรื่อยแล้ว
เออ
โดยโดยเนาะอ่ามีแต่ว่ามื้ออื่นเช้าเนาะอ่าคือจะได้
โดย โดย
ประมาณจักโมงก็แม่เพิ่นเพิ่นว่า
ขึ้นบ้านขึ้นเรือนใหม่
อันคันเพิ่น
เลิกยามยามดี
เลิกงานยามดีเพิ่นก็สิเอาตอนเช้านี่แหละ
ประมาณจักโมงก็
ประมาณจักโมงแม่
สี่โมงห้าโมงแล้วสี่โมง
อ๋
แต่ว่ามาบ่ทัน
หก
อ
ดอก
โมงเลยเช้า
สี่โมงเนาะอ่าหกหก
หกโมงเช้าบ่
เอาหกโมงหก
โมงใครแน่เนาะ
โมง
โมงเจ็ดโมง
หก
สี่โมงสิเช้าโพด
นี่แหละไป
โดย
นอนบ่ตื่น
โดยยังยังอ่ายังมุกมุ่นอยู่คันสี่โมงนี่ตุ้ม
เจ็ดโมงบ่
โล
ผ้าห่มอยู่เนาะอ่า
แม น
คำ
หกโมง
เจ็ดโมงแปดคำแปดโมงนี่ก็คืออยู่ได้ล่ะ
คือคือสิทันอยู่เนาะเพราะว่า
นี่แล้ว
อืม
ได้นี่แล้ว
อืมไผน่ะผู้ผู้เฒ่าบ่น่ะ
อืม
ผู้เฒ่าสบายดีนุ่งมาพี่มาพี่
ว้าโธ่เนาะ
โอ้นุ่งเสือก่อนนุ่งเสือก่อน ว้าย
โอ้ย
ได้พ่อได้บัดนี้เนาะจิตเนาะ
เสือมันแพงหลายแล้วก็ได้บ่ซื้อให้
ฮะ
อืมเสื้อ
นุ่ง เสือมันแพงบ่ซื้อให้แล้วนุ่ง
เสื้อเพลงเลยบ่ชื่อให้นุ่ง
ใส่ใส่เสื้อนางเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
ว้
เอาเสือหนังให้
เอามาพี่พ่อมา
าโธ่
ใครแน่
พี่พี่เอาเด็กข้างเพิ่นดูบ่เบียดอ่า
โดยโดย
ยักเข้ามายักเข้ามาพี่มานั่งใกล้ๆกันนี่
พี
อ่ืมเอาเข้ามาเข้ามาเนาะ
อื ม
บ่ได้ใส่เสื้อแล้ว
โอ้ยเชื่อเด้อของแท้เลยเสื้อนางนี่
โดย
ใส่บ่
เสื้อหนังเลย
เออเอาพอสบายดีเด้อพอเด้อ
เออว่า
อืม
ใส่เสือหนัง
ใส่เสื้อหนังเลย
เป็นจังไดดีใจบ่
โดย
ดีใจแหละ
เออนี่หมอสูตรข้างในเนาะ
อืม
โดยมีอยู่โดย
มื้ออื่นนี่เนาะ เออเฮาหาเพิ่นแน่เนาะ
เออก็
แล้วก็มีแบบคล้ายๆเพิ่นนำแน่แน่เนาะ
นี่
โดยก็มี
ค่าย
โดย
ใส่เล็บใส่ค่ายเพิ่
แหละ
อ่า
น
ค่ายทอดมันเขาเอ่ย
เออ เออสันมันมันก็บ่ขังเลยเนาะ
อืม โยเนาะ
โดย
อ่า
โอ้ดีใจนำเด้อพอเด้ออ่าสิได้ขึ้นนอนเฮือนใหม่แล้ว
โดยอ่า
เวลา
อดอดอดอย่ารอเนาะว่าจิตเนาะวันนี้เนาะอีกคืนหนึ่งคืนเดียว
แม่ ยาม แม่ยามผ้ายามผลก็บ่ต้องคิดยากว่าอู้ย้านงูเงี้ยวย้านขี้เข็บแมงงอกคืออยู่หั่นเนาะ
บ่คิดว่านะ บริษัทพ่อเรื่อยๆแล้วอยู่
โอ้โดย
ถูกอยู่เลยบ่
หอดป้าผม
ว้า
ปลาก็มี
ขึ้นขึ้นไปฮอดฮอดเอ่อเทิงกระตูบพู
เอาปลาในหนองใหญ่เลยมันขึ้นหอดกลางบ้าน
มาเฮาคืนเงี้ยไฟมันพ้นผ่าห้องมัน
โอ
เออ
มันมันขึ้น
สิเต้
้
แถวกลางบ้านเด้ปลา
นคืนห้องมันนอน
โดย
คอ
โอ้
ฮะ
เนาะ
เนาะ
บัดนี้ก็บ่ปลานี่ไข่เด้ปลาเนาะ
โดยยันเขายันเป็นงูบ่อิหยังบ่หั้นแหล้ว
เออ อันตรายตัวน่ะ
มีแหละมีมี
อ่
เออ
ตีทางกับท่านมัน
า โดย
ตี
ถอดอยู่บ่เคยคบอยู่บ่
บ่บ่ครบ
ขี่เข็บก็ยันไอ้ขี่เข็บหยังขี่เข็บตัวใหญ่น่ะเนาะบ่จิตเนาะ
ใครอยู่
ขี้ขาบเขา
อ่าสามสองนิ้วนี่โว้ยบ่ไหว
ตะขาบ
อืม
อืมแต่ก็เคยมีบ่เนี่ยนะ
นี่
มีนะครบทีหนึ่งแต่ก่อนอยู่
อ๋อ อื
แต่อยู่บ้าน
มโดย
เก้าโมงกลางคืนเก้าโมงเช้าแต่เช้า
อ๋อ
ทุบนำดิ
โอ้ออกหอน
ออกฮอด
เจ็บออกหอน
บัดผู้แม่ตู้เป็นจั่งใดซะผัวอันถูกอ่ากี่เข็บคบเฮ็ดแนวใดตอนน่ะ
มันมีตอนผมอยู่
บ่รู้จักดอก
เมื่อ
อ๋อ
เออบ่จักเด้อ
โดย
แต่ก็
เออ
อาเนาะ
เมื่อว่ายังอยู่เรือนผู้เดียวครับไม่น้อง
อืมๆนั่นแหละเนาะ
โดย
ก็ถือว่าใกล้แล้วเนาะหาใกล้สิได้มาหานอนเรือนใหม่เรือนงามแล้วก็เย็นๆแล้วเนาะบัดนี้สบายบัดนี้
โดย
แค่มืออื่นนี่แหละ
ดีใจแหละพี่น้องเอ
เออสะอาดหูสะอาด้ตาบัดนี้เนาะ
ย
โดย
อืม
บ่ก็บ่ได้อุกบ่ได้อังอีสังมีแต่ว่าอุกแต่ว่าเออ
อืม
หากินหาอยาก แต่ละมื้อแต่ละวันก็
บ่ได้คิดดอกเนาะว่า
โดย
กิน
สิได้อันน่ะส่ำนี้เนาะ
โดยก็
สิได้เห็นแต่เสาเลยเนาะ
โดยก็พอได้เห็นแต่เสาหั้นแหละก็จนนุ่งมีทั้งเบาเตียง แต่ว่าจนสิมามุงหลังคาให้พอได้อยู่ฟ้าอยู่ฝนก่อน
อืม
โดย
ก็เลยจังว่าต่อมาก็เลยแม่มีแม่ย่าคำตาเฮาแล้วเพิ่นก็ส่องเห็นมองเห็นบ่หรือว่าแนวใดเพิ่นก็อีตุนเฮาบ่หรือจั่งใดนี่แหละเพิ่นก็จังมาสร้างบ้านสร้างเรือนให้ก็เป็นของแม่ย่าผู้เดียวเด้เรือนชาติ
อืม โอ้ อืม
โดย
โอ้เบิดหลายเติบเด้นี่เนาะ
โดยตล โดยตลอดทั้งมื้อนี้มื้ออื่นนี่แม่นของเพิ่นเบิดนี่ของ
แม่นเบิดเด้นี่เนาะ
โดย
โดยแม่นของเพิ่นเบิด
คืออ่า ชุดชุดใหญ่อีหลีเนาะมีข้าวแล้วก็ยัง
โดย
หมักไม้หมักตอกข้าวต้มขนมเนาะน้ำส้มน้ำหวานโอ
มี ครบเบิด โด้ย
ย
ถือว่า
อ่า
ก็จึงว่า
คักเนาะ
มี
โอ้ยผู้ขานี่ก็บ่มีแนวสิตอบบุญแทนคุณว่าก็มีแต่มือสิบนิ้วของผู้ขานี่แหละยก
มีแต่ มือสิบนิ้วนี่แหละ
อืม
ใส่
เบิดแล้วเนาะพ่อเนาะเหือแฮงเฮา
หมดแล้วหมดโอ้ย
หมด
เหือแฮงบ่จักสิหามาแต่ไส
เออ
เมื่อยหาได้
เนาะ
โดย
แต่พอได้กินก็ยังยาก
โดย
เออ
นี่เด้ความลำบากหากินบ่แขน
เป็นจั่งใดน่ะ
มันมันบ่เข้ากระบอกหั้น
อืมเป็นเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
มันบ่
มันหลายปี
ตกกงใหม่
โอ
มันบ่เข้า
ยัง้บ่เข้าเลยเดี๋ยวนี้
ยังยังบ่เข้าโบกอยู่
บ่เข้าเลย ย่อได้แต่
ได้แต่เท่านั้น
มันบ่ได้แน่นี่
อืม โอ
เออ้
คือแบบมาหลุดออกจากโบกเลย
โดย
สากกระเบื้อออกจากถ้วยจากโคกไปว่ะ
เออ
สามารถรักษาได้บ่นี่
นี่
บ่รู้
ตกจักปีแล้วนี่
บ่ได้แล้ว
โอ้
ห่วยหลายปีเติบแล้วฝนตกอยู่ภูหนอง
สี่ปีแหละ
มันบ่ขออนุญาตพ่อแป๊บนึง
ฝนตกอยู่ภูหนอง
สองพันสาว
โอ้แบบเป็น
แต่ว่า
เจ็บบ่นี่
บ่บ่ได้เจ็บ
บ่เคยเจ็บบ่บ่ได้เจ็บบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้เจ็บบ่เดี๋ยว
บ่มีแต่ว่ายามหนาวปวดหน่อยหนึ่ง
อืมบ่ โอ้โดย
ปวดบ่
ยังว่า
เอาแล้วก็หลุดหลุดออกจากโบกอยู่คอกใหม่โอ
ตัวนี้มันโกโก้
แม่น
ไปช่องหันมีอันนี้หันมันคือฉากแล้วมันขึ้นมา
้ โอ
อืม
มันอ้อกแต่ถ้วยมัน
หักช่องเบิ่งอยู่
โดย
โดยจนได้ไปส่องหั้นแหล้ว
ช่องเลย
เอ้าเพิ่นบ่รักษา
ไปโรงหมอ
เออ
บ่
มื้อนั้นมื้อนี้มื้อนั้นมื้อนี้เพิ่น
โรงหมอเพิ่นเพิ่นนานดึง
ฮะ
เพิ่นนานดึงให
จักยังนานดื้อ
้
โดย
เจ็บแห้งมาคือ
แล้วเพิ่นเจ็บหลายแล้วก็เลยว่าเอาเมือเอาข้อยเมือไปหา
อดบ่ได้
อืม
ปัวหมอลาว
กูว่ามันสิเข้า
มาปัว
โดย
มาเป่าหมอลาวก็มันก็บ่เข้ามันก็เซาไปแบบจั่งซี้มันหั้กแต่มันบ่เข้ากระโบกมัน
เศร้าซื่อๆบ่เข้า ตกลงไป
โดย
คำแน่นี่แน่นี่คำแน่นี่เบิ่งมันคำมา
ตกก็ตกเข้าหูอ่างอันนั้นหั้น้เด้อ่างท่อเขาลงห้องน้ำหั้นไปตกเข้ารูอันนั้นหั้น
โอ โดย
อื ม
อ่าบัดบัดบัดสิเป็นเนาะว่าแล้วก็ได้
ก็บ่ได้ดึงเลย
แต่ว่าก็บ่ได้ไปกวดอีกเลยบัดนี้
บ่
อ่า
บ่ได้ไปบ่มีเงิน แต่ส่ำนั้นก็ยังบ่มีแล้ว
อยากไปนั่นอยู่บ่
ก็บ่บ่อย่างนะมันเสียไปก็สิเฮิงก่อหั่น
บ่
เนาะ
ไปแล้วมันแน่นี่มันที่มันซีนตรงแล้วมันต้องค่อยปาดได้บัด
ก็ต้องปาดใหม่เนาะ
โอ้
มันต้องได้ใส่เวลา
ปาด
ว่าว่าแล้วก็ได้ใช้เวลาหลาย
ปาดใส่อีก
เออ ปาดได้บัด
ทำไปหากินหาอยาก
ใส่อีก
มันสี่ปีเลยเด้
ไรก็อาก็ยาย่าเอ้ย
2020วันที่เก้า
อืม
วันที่เก้าเดือนสาม2020พูด
โดย อืม
โอ้แต่หึงนี้นี่เนาะ
มันเท่าไหร่
แต่แต่แต่โดนหลีผ่านมาสาม
หึง
เออ
สี่ปี
เออ
โดย
อ่า
มันอยู่วันที่เก้าวันที่เก้าเดือนสาม
เฮ็ดก็ใส่มือเดียวแขนเดียวแล้ว
โดย
หากบุญแต่ว่าแห้งเมืองนี่
ให้เบิ่งนี่ติเคยเบิ่งนี่ติ
คำสั่นบ่ได้กินหยัง
อืม
เอ่อเบื้องนี้บ่แห้งพอได้จับนั่นสิแห้ง
เออ
พอพอได้ครึ่งว่าซั่นซะ
เมืองนี้ พอได้คือ
แต่เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เครื่องบ่
ตอกตะปูก็สมมุติว่าเราจะตอกอยากดีขึ้นให้มันได้ตามมาก็บ่ได้ได้สามีแล้วได้แต่เบื้องตอก้นี่เบื้องสิจับตะปูมันบ่ได้
โอ
โอ้
โอ้ยเนาะช่างเป็นแท้นี่
คือว่านั่นละอ่า
สองปีเรียนนะปีนั้น
อืม
โดย
2021ก็ผู้ที่ขออนุญาตนี่
อืมๆ
พูดตัดพืชไอ้นี่ไม่สมีมันขางมันขางต่อ
จึงได้ข ขขวนบ่
มันขางต่อมัน เอาเรื่อยๆแล้วมันสัตว์ลงมาทบดินมาทัน
โอ
อืม
ฟาดกัน
้โธ่เนาะ
เจ็บอีกดิ
เที่ยงสมีโอ้เดือนหนึ่งตัวนี้ก็ดียิบแปดเข็มนี่
ปาโธ่เนาะ
ครับบ่ขาดบุญบ่
ถือว่า
อันตรายได้เนาะ
เอ็น
ถือว่าจักสิว่าแนวใดเนาะจิตเนาะ
เป็นใช้ด้านเวียดนั่นผู้ที่ขาดเลยทางหลังมันนะ
โอ้ยบอกมาเลยเสียวแทน
ขาด
อืม
อ่า
โอ้ยห้องใต้ออกมาจากป่าพุ่น
อื
เลือดยาวเลยเนาะ
มเนาะ
โอ้ย
โดย
เลือดเลือดนี่บ่ให้เว้าเลย
ซ้ำนี่ซ้ำเที่ยงเพลซ้ำนี่แหละบ่ายซ้ำนี่แหละ
อ๋อๆๆจั่งใดก็ระมัดระวังได้บ่เฒ่าเอ้ยเนาะ
เศร้าแล้วเดี๋ยว
เนาะ
อ่าระมัดระวัง
นี้คงใหม่ก็บ่ขึ้นเลย
คงให้ก็บ่ขึ้นแล้ว
อ่าบ่ขึ้น
เศร้าแล้ว
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อ่ามีแต่ว่าหาเฮ็ดส่ำที่เรา
อืมเอาเฮ็ดได้
อ่าเฮ็ดได้ตามกำลังเราเนาะ
เนาะไปตามเหือตามแฮง
เอาตามดินมานี่ไปตามดินเอา
อืม
เนาะ
ตามดินคงใหม่คงเก่าบ่ได้ขึ้นเลย
อ่าบัดนี้ก็ได้มีแต่อ่าอยู่ดีมีแรงหั้นแหละเพราะว่ามันใกล้เด้เด้เนาะอ่าฮอดมาถึงก็ได้นี่
โดย
โอ
ก็ได้
อื้ม
ยมาฮอดแล้ว
มีแต่สิ่งดีๆเด้บัดนี้เข้ามาเนาะ
สาธุบุญคุณทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องที่ว่าสุดซอยเขามาผู้ข้าก็อาขอย่อมือน้ำพี่น้ำหนองน้ำตายขอผมขอบใจ
อืม อืม อืม
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องอยู่ทั้งไก่ทั้งเนื้อก็เฮ็ดกันได้ผู้ข้าก็เออมีบอนรับบอนนอนแล้วมีบอนพักบอนเศร้าแล้วก็สาธุย่อมือน้ำพ่อน้ำแม่
อืม
โดยโดย
ได้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
บ่สั่นฟ้าห้องฝนตกลมนี่อย่าสิออกเด้อสู้เอ้ย
โดย
ฟังพุ่น
เอาล่ะเลยติ
เออ
ย่านสังกะสีที่มันสิสับใส่
อ๋อ
เออ
ของสังกะสีแต่ก่อนมันบ่แม่นเป็นแผ่
คือ มันตามหันตาม
มีแต่ว่าอ่าสังกะสีขาดสังกะสี
ย่านดิ
โดย
เก่าเก็บมาต่อกันเนาะ
เทื่อเทื่อนึงมันสัตว์ไม่สีแวดสัตว์ลงมาวิด
นี่ทับลงใส่หูกะ
เอ้า
เอาเนาะ
ลมมันมาแห้งแล้วเดียวไม่สีแวดจะลงมาจะใส่ไว้เลย
โดย
เออ
เออ
โอ้
ผ้ากับผ้าอีกนึงเลย
คืออ่า
ฝนตกฟ้าลมบ่ได้
จน พบตายไป
เนาะคือแม่ตู้แล้วเว้าแหล้วเนาะว่าจิตเนาะอ่าลมมาดดครัวหาไปชังก็มุ้ยผ้าห่มก็เปียกเบิดแล้วอ่ะ
ว้าวไปเก็บตลาดอยู่ตลาดลูกโง่มาทางนี้เบิดโอมพรมแพ้บ่มีแล้วบ่ได้ตุ่มบ่ได้ห่มในคืนมื้อนั้น
มันนอนอยู่
อืม
ก็บ่ได้นอนอีกมันบ่หมดเด้มันบ่มีมันดื้อเบิดอะ
มันลม
เนาะแวบแวบแรกที่เห็นรู้สึกในใดแม่ตู้ตอนน่ะ
ฮะห่วย
คิดดีแน่หาจะได้ก็บ่ได้
สิคิดแนวใดคิดบ่ได้มีแต่ว่าคิดไปหากินอย่างเดียวโลดมันคิดหยังบ่ได้เดะ
มีแต่ว่าหากินไป
โดย
คือคือใช่ตัวเองว่าแห้งทุกข์แห้งซ้ำได้ติ
โดยคิดแต่ว่าโอ้ทุกข์เท่าใดแฮ่งมาทุกข์ซ้ำน้อนอนก็บ่
โดย
เออ
ได้นอนกลางเว็นไปเก็บเจียกะลาดเบิดมื้อกลางคืนมาก็มานั่งหิวนอนฝนตกค่ำอีกว่าไปจั่งใดก็มันเป็นซะ
อืม
โดย
ได้ได้
ทนไปจนมันฮอดแจ้งพู้นแหละว่า
โดยอ่าตัวเอาจังไดก็สู้ๆแม่เอ้ย
โด
อ่าดีใจนำมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่ามาช่วยกันมื้อนี้กับทางทางอันน่ะบ่าวแสนทีม
ยดีใจหลาย โดยดีอกดี
ทางทีมงานเนาะอืม
ทางทีมงานเนาะ
ใจโดย
ซื้อเครื่องซื้อของมาช่วยกัน
อืม
โดยก็มีแต่ว่าอากะข่าวพี่ข่าวน้อง ไปโลดแล้วว่ามื้ออื่นก็มายินดีนำแน่เด้อลูก
อืม
โ
เต้าเออ
ได้
ดยโดยเนาะ
FC เบิดทุกผู้ทุกคนหั้นแหล้วอย่า
ได้ได้
ถิ่มอย่าปาได้มื้ออื่นแนวใดก็มาเบิ่งกัน
อืม
โดย
ก่อนเออเพราะว่าเพิ่นคือสิแม่นมื้อสุดท้ายบ่หรือแม่นหยังนี่แหละ
นั่นแหละ แน่
สาธุ
บ่ดอกเนาะมี
เนาะคือ
ดีใจหล
โอกาสก็แวะ
คือคือสิบ่แม่น
าย
เวียนเข้ามาหา
มื้อสุดท้ายดอกเนาะว่าจิตเนาะอ่าคือสิ
เนาะ
โดย
ได้มาเยี่ยมเรื่อยอยู่
สาธุเพิ่นมาเยี่ยมมายามก็ใครแน่
ได้ได้พี่น้องเอ้ยอันนั้นนะแม่ขอเบิ่งหน่อยได้อแม่เอามามามาใกล้ๆหน่อย
นี่บ่
อ่าขันคันมักเบงบ่ว่าจิต
เออนั่นน่ะแล้วแล้วบ่น่ะ
อ๋อ
โดย แล้วแล้ว
เฮ้ย ดอกไม้เด้อบ่ใช่บ่นี่
ยังยังดอกอันนั้น
ยังมันใส่ให้แล้วเถอะ
คืออ่าไปไปไปเทื่อละขั้น
มีบ่แม่มีบ่ใส่ลองเบิ่งดูหั่นเป็นจั่งใด
อืม
ดอกอันนั้นนะอันนี้สีขาวสีน่ะ
เอ
โอ้
อเอาใส่ลองเบิ่งดูแม่ใส่ลองเบิ่งดู
แต่ว่าอ่าทางแม่เพิ่นต้องได้มัดโฮมกันก่อนได้บ่จิตเนาะ
อืมมัดบ่ต้องมัดโฮมบ่
มันบ่ทันได้แล้ว
เออ
เออ เพราะว่าต้องมัดโฮมกันหลายดอกจึงเสียบใส่ว่าซั่นซะ
เออ ต้องเฮ็ดโซ่สูง
เออ
อ่าอันนี้เหนียวคร่าวๆไปก่อน
มันจะเป็นแนวนี้เนาะอืม
อันนี้เนาะ
คืออยู่ได้พี่น้องเอ้ยปาโตรู้จักเฮ็ดเนาะคนเฮานี่ก็ได้
เออ
โอ้ยก็ได้เพิ่นนี่แหล้ว
อืมแม่ตู้ได้ซะเฮ็ดบ่เป็นบ่
แต่แต่แต่ว่าตัวนี้นี่อ่า
บ่ผู้ขาบ่เป็นนะ
บ่บ่แม่นขนมเบงใหญ่เนาะแม่เนาะอ่าคือคือทางนั้นพุ่นบ่
ๆบ่ตัวนี้นะ ตัวนี้คันเป็นข้าวควันนั่นนี่นะ
อ๋
เอออันนี้
ตัวนั้นน่ะเฮ็ดใส่ห่อผ้าซื่อนี่
อโธ่ เนาะ
นี่ได้
โดย
โดยอันนี้ของรักษา
เออ เอ อใส่ห้องตาเนาะ
อันนี้อ่าอันจังไดบ่อนบ่อนนิบดอกไม้แนะนำเฒ่าแม่เพิ่นหั้นเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย
ใช่ตัวใหญ่แม่นบ่
เออ
แม่น
อื
นั่นน่ะแล้ว
ม
กะว่าสิแล้วอ่าประมาณจักโมงมื้อนี้
จังหวะในเฮ็ดไปนำนี่แหละ
จะไปเรื่อยๆบ่
อ่าไปเรื่อยๆอ่าว่าแต่แม่ตู้อ่าย่อข้าวให้เพิ่นแล้วบ่มื้อนี้
โดยย่อแล้ว
อ่าเนาะบ่ย่อข้าวเพิ่นนิบบ่แล้วได
ย่อแล้วเพิ่นก็บ่ปานใดหรอกเพิ่นก็บ่สบายเพิ่นเจ็บกระเพาะ
โอ
เออ้
โดย
กินหยังก็ยาก
คุณแหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าบ้าต้องคักอยู่เนาะ
อืม
โดย
อ่าเก่งเดี๋ยวได้เป็นนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เวียดอ่าบ่เวียดเป็นอยู่บ่
ว้ายเนาะให้ข่อยจับมันก็ไปคนละลวดละลาวแล้วนี่
คักอยู่เนาะ
เออพอพอได้แต่เบิ่งก่อนแหละบ่เป็นเฮ็ด
ใครอยู่ดอก อยู่ทางนี้ก็เจ้าเฮ็ดคันวิ่งอยู่ใกล้ท่าดิงห้างเด้
โดยเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดค้าเฮ็ดขายเนาะอ่าจังใดคนไปวัดมาวัดเนาะบ่จิตเนาะเออ
เอาคุณได้บ่เวียดเด้ออกไปอยู่ข้างในก่อนได้บัดนี้ได้
โดยโดย
อ่าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่า
นั่นล่ะ
อ่าเป็นจังไดแน่เนาะอ่าพ่อแม่พี่
โด
โดย
น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
ย
ข้อยก็ตั้งแต่อ่าจังใดตั้งแต่ยังทันได้ปลูกกะโลนี่เลาะเบิ่งอยู่ แต่ว่าหลังจากที่ปลูกกะโลกับทาสีแล้วนี่ยังยังบ่เคยเทื่อ
มันก็เย็นเนาะ
โดย
อ่า
เย็นอยู่แล้วอ่า
เย็นนะ
มีแต่ว่าพุ่นละเนาะเขาเลาะเบิ่งทั้งในเฮือนในซานแล้วก็เลาะเบิ่งรอบๆเฮือนอ่าเพราะว่ายังทันได้เลาะเบิ่งใช่ไหมตั้งแต่มานี่อ่า
โดย
ไปไปไปบ่เวียดไป
โดยไปซะเนาะ
โดยไปอาเชิญเชิญเชิญเข้า
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิว่าอ่า
โดย
ข้างใน
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิว่าโอ้ย
เว้าบ่ไปจักเทื่อบ่ <laughs> ไปซะเนาะเขาเบิ่งก่อนบ่จิตจะสิเอาห้องได้บ่จิต
ออกนี่แล้วบ่ติดเนาะ
เอ้ยเจ้าเจ้าเอาห้องใกล้บ่อ่ามาค่อยไปห้องนี้ซะเนาะโอ้เสียงกล้องว่อนๆของแท้บ่จิต
คักเนาะ
โดย
เสียงคักดีพี่น้องเอ้ย้
โอ
อ
โธ่ไปพี่น้องเอ้ย
ื ม
อื
อ๋อแต่ละโลกพี่น้องเอ้ยเข้ากันเนาะเออเข้ากันคักดี
ม จังไดนี่พ่อพี่น้องสีนี่โอ้ยละมุนละไมแฮงนี่เข้ากันกับอ่าจังใดอ่า
คักเลยเนาะ
กะกะโลเลยสีเฮือนทางในนี่อ่าสีนี่บ่แม่ตู้เพิ่นอยากได้นี่สีค่ำๆนี่เพิ่นว่าอ่าโธ่เน้องพ่อพี่น้องงามงามงาม
งามพี่น้องเอ้ยงามเนาะคักเลยแหละ
คักอีหลี
อ่าสีที่ว่าทางอ่าแม่
อ๋อโธ่
อ่าเพิ่นเลือกให้แล้วก็เอ่อทาง
โอ้น้องพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่จึงได้บ่อนอ่า
เนาะเอ่อเรื่องการนั่นเป็น
บ่อน บ่อนบ่อนรับแขกบ่ว่าจิตบ่อนนี่
น่าจะแม่นนี่แหละมือนี่นั่งกินอยู่นี่แหละ
โดย มื้อมื้ออื่นนี่น่าจะจะนั่งแถวนี้แหละเนาะป๊า
นอน
เสียงเสียงกล้องว่อนๆคักอีหลีนี่
อืม
ได้ซำนี้ก็พอใจแล้วบ่จิตเอ้ยข้อยก็
โอ้เนาะเกินมาพอใจพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่า
โดย โอ้ย
คักดีเนาะ
เบิ่งก่อนนะจังใดกะกะโล
ครับเนาะงามเข้ากันครับ
อ้าวโต
ตึ๊
ลวดลวดลายถือว่าแบบจังใดละเอียดอ่องเลยนะ
มีเงินน่ะดิยังบ่พี่น้องคันว่ามีเงินน่ะแม่นก็ถือว่าคักเนาะ
อื ม โอ้ป๊า
คือว่าหั่นแหละ
โถบ่จิตออกมาข้างนอกสิเดดช่องแห่งคักอีหลีเด้
มันแจ้งบ่
แม่นแม่นเจ้าลองอ่าแกงกล้องไปเบิ่งในเบิ่งในกล้องนี่ปุ้ยระดับอ่าอ่ามาลามาจานเลย
โอ้คักเนาะ
แม่น
อืมๆๆ
อ๋อ
ก็นี่ก็เฮ็ดเฮือนคงเฮือนครัวก็ถือว่าพื้นที่ของเพิ่นยังได้อยู่เนาะ
แม่นแม่นห้องน้ำห้องในแสดงว่ายังได้หลาย
ยังได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ป๊า โถเบิ่งก่อนนะลงมาเบิ่งข้างนอกก่อนค่อย
คือสิ
โดยอ้าโถ
พอได้จะกิน
คักแท้นี่
เว้าได้แต่ขนาดลูกเต้าผู้มีคือมีแฮงนี่ก็บ่ได้เด้ปีหนึงนี่เนาะ
โอ
เป็นจั่งใดบ่จิ้ต
ยบ่ได้
เว้าเรื่องเฮือน
ฮะ
ดอก
เรื่องชาตินี่แหละ
เอ่อให้หาเงินปีหนึ่ง
อืมบ่ได้
โอ้ยเนาะแต่สาวจะคิดได้หรือบ่ค่อยวะ
โอ้ยบ่ได้
อืม
เออเนาะ
ได้อยู่ข้างนาน
อ่
นาน
บ่ได้แล
าโด้
ว คืออย่างผู้ขานี่มันยอมแหละมันบ่ได้
นั่นแหละ
บ่ได้แล้ว
คุมื้อนี้หากินทั้งยาก
ของก็แพงเนาะ
โดย
โดย
ของก็แพงเดี๋ยวนี้เลยโอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็คือว่าได้แม่เอ้ยอ่าทั้งลูกทั้งเต้าก็พุ่นแหละสิออกไปหากินข้าวกินน้ำแหละเนาะหาคุยกันก็บ่ลนปานใดดอกพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวแล้วบัดนี้ก็ได้
โดย โดยอ่าเพราะอาจังใดอ่าเอาเอาเอาบรรยากาศนี่เนาะให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันไว้ซั่นซะ
หอมปากหอมคอ อื่นพุ่นแหละเดี๋ยวเราสิพา
พอหอมปากหอมคอ
พ่อแม่พี่น้อง FC อ่ามาชมบรรยากาศนำกันเนาะพ่อพี่น้องเมื่อขึ้นเฮือนขึ้นศาลเนาะ
โดย
อืมเอาแม่เอ้ยจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะหายินดีนำอ่าได้เฮือนซานมันเป็น
โดย
สา
อ่างามคักเนาะ
โดย
แม่น
ก็โดยโดย
มาเยี่ยมมายามสาธุ
โดยโดยเอาเอาสบายดีเด้อสบายด
โดย โดยสบายดีี
เอาสบายดีสบายดี
สบายดีเนาะสบายดี
โอเคไปบ่เวียดเด้ย
ไปเนาะ ไปได้บ่จิตเอ้ยเนาะออกปากโดนละท้องคอยกระดาก็ก็ออกอยู่ฮ่าจอยจอยเพิ่นตีกันแล้วบ่จักอยู่ทางในผู้
อืมเข้าไปเสียบ่เวียด
ปอ โถเอ่อบอดนี่คือมาคักแท้บ่จิตแม่นแม่นแต่ว่าสีนี่นี่ข่อยว่าแม่ตู้แล้วนี่มักโลดสีนี่นี่สีมืดๆเราอ่ะแม่นอ่าสีเฮือนสีแดงเพิ่นนี่เข้ากันเลยได้รับกันเลยกับอ่าหลังคาแม่นแม่น
เอาคือสิประมาณนี้เด้อนะครับ
อ่า เลื่อมกันคักอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่
บรรยากาศขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC
นี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะออกมาอ่าจังไดเบิ่งมุมไกลสิแล้วปุ้ยแห่งคักเลยป๊าดโธ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะคักอีหลีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าเนาะบ่เวียดว่าผิดพลาดประการใดบ่เวียดเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง FC เบิร์ดสู่หูสู่คนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าก็คือสิประมาณนี้เนาะจังไดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้อง FC เบิร์ดสู่หูสู่คนที่เข้ามากดติดตามรับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่เวียดไปเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสู่หูสู่คนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ หาดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่เวียดเองก็คือจะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี